เอาละในเส้นทางของ Honda BR-V นะครับ แม้มันจะเป็น SUV ขับเคลื่อนแค่ 2 ล้อหน้าหรือ crossover แต่ก็อย่าได้ดูถูกดูแคลนมันนะครับ เพราะว่าด้วยระบบที่มันมีติดตัวมานั่นคือ VSA นะครับ ระบบช่วยป้องกันล้อลื่นไถลใน 2 ล้อหน้าตรงนี้มันก็เพียงพอกับสภาพเส้นทางธรรมชาติในระดับหนึ่งนะครับ ถ้าพื้นแข็งๆมีโคลนเคลือบข้างนอก อย่างนี้นะต้องบอกว่าสบาย ช่วงล่างที่สูงประมาณ 201 มิลหรือประมาณ 20 เซนเนี่ย มันทำให้มันผ่านอุปสรรคของเส้นทางธรรมชาติเหล่านี้ไปได้แบบสบายๆ โดยที่ช่วงล่างไม่ไปครูดเลยนะพูดง่ายๆรถกระบะขับเคลื่อน2ล้อไปทางไหนได้ทางนี้ก็ไปได้นะครับ เพราะช่วงล่างมันก็สูงพอตัวนะเพราะฉะนั้นเวลาพิชิตเส้นทางบนยอดดงยอดดอยในช่วงหน้าแล้งนะครับ หรือหน้าหนาวเนี่ย BRV มันช่วยคุณได้นะครับ แต่ไปป่ามันไม่ใช่ออฟโรดจ๋านะครับ คุณก็ต้องเตรียมเครื่องไม้เครื่องมือ ไม่ว่าจะเป็นเชือกนะจอบอะไรต่างๆ ก็ต้องเตรียมไป อันนี้ผมก็ไปทดสอบที่ช่วงบริเวณเขื่อนนะครับอ่างเก็บน้ำนะครับของแม่ออนนะครับ เส้นทางก็เป็นธรรมชาติอย่างนี้แหละครับ BRV ผ่านฉลุยครับสำหรับอุปสรรคน้ำแบบนี้นะครับ ถ้ามันเป็นพื้นดินที่ค่อนข้างแข็งนะครับ BRV มีปัญหาช่วงล่างสูงนะครับ แล้วก็มันยังมีระบบของ VSA นะครับ แล้วก็ VSA นี่ก็มี traction control ในตัว ก็คือการปั่นล้อฟรีนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอุปสรรคแค่นี้เนี่ย BRV ไปได้ฉลุยเลยครับสนับสนุนโดยนิตยสารมอเตอร์เอ็กซ์ฉบับ 5 เส้นทางขับรถยนต์ไปหลวงพระบาง แล้วก็นิตยสารนักเลงรถภาคเหนือ ฉบับขับรถยนต์ข้ามแดนไปปีนังประเทศมาเลเซีย แล้วก็ขับรถยนต์ข้ามประเทศไปเมียนมานะครับ ไปท่าขี้เหล็กไปเมียวดี